ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
แกะออกเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
ครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากวัด รางบัวนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ญาติธรรมท่านมากับรอกราบไหว้ขอพรหลวงตา บุญชื่นนะครับ นี่ก็ฝั่งซ้ายจะเป็นโรงเรียนชุมชนวัดรางบัว นะครับ ส่วนฝั่งขวานั่นก็จะเป็นวัดนะครับ อ่าซึ่งอยู่ติดกันนะครับ วางได้เลยนะพี่เนอะวางได้เลยเดี๋ยวมีข้างหลังรับนะครับ วางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม พวงมาลัยนำไปบูชาพระที่บ้านนะครับ สาธุครับผม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมรับชม นะครับช่วงเช้าที่หลวงตาท่านธุดงค์ออกจากวัดรางบัวนะครับ
บ้านได้นะคะน้ำก็เก็บเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้สามเณรพามเดินที่สิบสองกิโลเมื่อวานนี้เดินสิบโลนะ
สาธุครับผมเก็บดอกไม้ไว้นะพี่เด้อไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ
ผู้หญิงนั่งด้วยนะคะถ่ายรูปนั่งด้วยนะคะ นั่งลงนะคะวางโทรศัพท์ออกจากรถนะคะ
ก็เมื่อกี้หลวงตาท่านฉันยานะครับ สาธุครับผม จับจับน้ำก่อนครับยกน้ำขึ้นครับ วางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม สาธุครับผม สวัสดียามเช้าทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์มาถึง หน้าซุ้มประตูวัดรางบัวแล้วนะครับ สาธุครับผม ผมอะไรเก็บไว้เลยนะพี่เด้อ นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ธุดงค์ออกจากวัดรางบัวแล้วนะครับ ครับก็มี ญาติธรรมนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ สาธุครับเดี๋ยวคุณตาเดี๋ยวมีข้างหลังรับนะครับ สวัสดีครับผม สาธุครับผม
ถวายยกขึ้นเลยนะจ๊ะ
ดอกไม้เก็บไว้นะครับผม ครับดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับพวงมาลัยนะครับ
สาธุจ้า แบ่งน้ำกลับบ้านนั้นนะจ๊ะพี่เป็นน้ำมงคลนะพี่นะ
เงยหน้าขึ้นเลยครับผม
ตาข้อน้ำแล้วแบ่งน้ำน้ำเป็นน้ำมงคลนะพี่กลับบ้านได้นะครับ
สาธุครับผม
แบ่งน้ำกลับบ้านได้นะครับพี่ยกเขาได้เลยนะพี่นะเป็นน้ำมงคลนะพี่
สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับดูจากแสงแดดแล้ววันนี้ก็น่าจะร้อน นะครับเนี่ย สาธุครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับวางโทรศัพท์ด้วยนะพี่เด้อ วางโทรศัพท์แล้วยกน้ำ เอาวางโทรศัพท์ด้วย
จับดิจับดิ วางโทรศัพท์ลงวางโทรศัพท์ลง
สาธุครับ น้ำมาเป็นมงคลได้นะครับแกะได้เด้อ
เอาไว้แล้วขวดครับ
อ๋อครับผม
เอาไปให้ย่าขวดนึงลูก
แกะเอาได้ครับแกะเอาได้ครับ สาธุครับผม ดูจาก แสงแดดแล้วนะครับเนี่ยก็ วันนี้น่าจะร้อนครับ ฝั่งขวานี้จะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล รางบัวนะครับ รางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอจอมบึง นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีครับผม